Die.
แล้วอายุเท่าไหร่ละครับ
Vier.
เฟีย นะ
Ja.
นี่ มาม่าทำอันนี้ให้อย่ามาดูนะ นี่อันนี้ เค้ก What is that?
Kikai.
เนี่ยเขียน เอาอันนี้เขียนเป็นเลออน ไม่รู้อ่าน จะเห็นได้ชัดหรือเปล่าเขียนเป็นเลออนผลไม้ แล้วก็อันนี้ อยากให้ขยับให้ดู รูปเฟีย Geburtstag เลออน
เมตร 70 เซนติเมตรค่ะ มีการสูบน้ำในเขตเมือง อื่นๆอำเภอสารภีอำเภอสันป่าตองก็จะเป็นพื้นที่ถัดไปที่จะต้องรองรับน้ำ
อันนี้ Da Geburtstag geschenkt ไง
ในขณะที่นายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะคะ วันนี้ก็ส่งกำลังใจไปยังพี่น้องที่ได้รับผลกระทบ แล้วก็เปิดเผยว่าเรื่องของการเตรียมงานการรับมือของ
Wow, toll. Nochmal.
เองนะคะ ยังมีพื้นที่รับน้ำได้อีกเยอะนะคะซึ่งถ้าฝนตกลงมาหนักเนี่ยอาจจะมี
อ่ะ
Die.
รู้สึกว่าฝน
Wow.
เล็กน้อยแต่มันจะไม่ท่วมแบบ
Toll.
เหมือนทางภาคเหนือ
อะไรอ่ะ
นะคะ
ไหนดิ
ก็คุยกับทางชลประทาน
ของเล่น มีอีกไหม เอามาอีก มีอะไรอีก
พายุด้วยว่าไม่ถึงพายุเข้ามาเยอะ
ว้าว แล้วอะไรอีก แล้วอะไรอีก นี่แล้วอะไรอีก
Eier.
<laughs> อะไรอีก
แต่จำนวนพายุ
What is that?
ที่จังหวัดเชียงใหม่รับมือจะต้องมีการปรับ
อะไรดิ
หรือไม่ นายกยืนยันว่าในระยะยาวจะต้องมีการพูดคุย